สวัสดีครับ ทุกวันนี้การดูแลสุขภาพให้ดีเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยครับ โดยเฉพาะการสวมใส่แมส และที่สำคัญไม่น้อยไปกว่ากัน นั่นคือการล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ เพราะเราใช้มือในการหยิบจับในการทำสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันตลอดเวลาเลยครับ ทั้งจับลูกบิดประตู ก้านประตูเปิดปิดทั้งบ้าน อาคาร สำนักงาน รถ การแตะ การสัมผัสพื้นผิวต่างๆ และหยิบจับสิ่งของเครื่องใช้ เช่น สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ กระเป๋า สิ่งของในบ้าน รวมถึงการรับของจากคนอื่นๆ ถ้าไม่ล้างมือให้สะอาด ก็จะเพิ่มโอกาสติดเชื้อโควิด-19 ได้อย่างที่คาดไม่ถึงเลยครับ และยังเพิ่มโอกาสแพร่เชื้อให้คนอื่นๆที่อยู่ใกล้ชิด ให้คนที่รักในครอบครัวด้วยครับ ที่สำคัญ การล้างมือควรล้างด้วยสบู่เพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อโควิด-19 ไม่ใช่ล้างมือด้วยน้ำเพียงอย่างเดียวนะครับ เพราะสบู่ทั้งแบบสบู่ก้อนหรือสบู่เหลวจะช่วยทำลายเกราะป้องกันด้านนอกของเชื้อโรค และช่วยกำจัดเชื้อโรคพร้อมความมันและสิ่งสกปรกต่างๆที่อยู่บนมือของเรา โดยต้องล้างมือเป็นระยะเวลาอย่างน้อย 20 วินาทีด้วยนะครับ ซึ่งการล้างมือด้วยสบู่ง่ายกว่าการใช้แอลกอฮอล์มาก เพราะต้องเลือกใช้ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์มากกว่า 60% ซึ่งเราไม่รู้เลยครับว่าแอลกอฮอล์จากแต่ละที่มีส่วนผสมเท่าไหร่กันบ้าง การใช้สบู่จึงง่ายกว่าสะดวกกว่าและประหยัดกว่าครับ ไม่เพียงเท่านั้นการล้างมือด้วยสบู่แล้วล้างน้ำยังช่วยกำจัดคราบเศษสิ่งสกปรก คราบความมัน คราบเหนียวๆที่เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคได้อีกด้วยครับ ในขณะที่การล้างมือด้วยแอลกอฮอล์คราบเหล่านั้นยังคงหลงเหลือตกค้างอยู่บนมือของเรา ถ้าล้างไม่ถูกต้องก็ทำให้เกิดความเสี่ยงมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นการล้างมือด้วยสบู่ล้างมือ โฟมล้างมือ แล้วเช็ดด้วยผ้าสะอาดหรือกระดาษที่สะอาด ตามที่กรมอนามัยแนะนำเป็นวิธีที่ดีที่สุด วันนี้ผมมี Gadget เจ๋งๆที่แนะนำให้ใช้ และควรมีไว้คู่บ้านมาแนะนำเพื่อนๆกันครับ เพราะวิธีที่สะดวกที่สุด และช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการล้างมือด้วยสบู่ได้ดีมากๆ คือการใช้เครื่องช่วยปล่อยสบู่ล้างมือโดยอัตโนมัตินั่นเองครับ ไม่ต้องกด ไม่ต้องแตะให้มีการสัมผัส ด้วย Xiaomi Mijia Automatic Soap Dispenser เครื่องปล่อยโฟมล้างมืออัตโนมัติจาก Xiaomi ทำงานผ่านเซ็นเซอร์ที่มั่นใจได้ในคุณภาพ ผ่านกลไกการออกแบบระบบการให้เนื้อโฟมที่ดีมากๆ ทำงานได้เร็ว ให้เนื้อโฟมนุ่ม ประหยัดและคุ้มกว่าแบบสบู่เหลวถึง 12 เท่า ไม่ต้องใช้มือไปกด ไปจับเครื่อง เพราะมืออาจจะมีเชื้อติดมา หรือติดบนก้านกด มีเชื้อติดอยู่ การไปแตะไปสัมผัส ก็ช่วยเพิ่มการติดเชื้อด้วยครับ การใช้ระบบอัตโนมัติจึงปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ใช้งานง่าย คุ้มค่าสุดๆ เพราะติดเชื้อขึ้นมา ต้องกักตัว ต้องไปโรงพยาบาล แค่ค่าตรวจ ค่ายา ก็ไม่คุ้มแล้วครับ เราไปดูที่ตัวกล่องกันเลยครับ ตัวกล่องออกแบบมาเรียบง่ายในโทนสีขาวสว่าง ด้านหน้ามีโลโก้ Xiaomi ชัดเจน พร้อมรูปตัวเครื่อง ด้านล่างมีข้อมูลบอกให้ทราบประสิทธิภาพของเซ็นเซอร์ในการปล่อยโฟมล้างมือครับ โดยใช้เวลาตรวจจับและปล่อยโฟมเพียง 0.25 วินาทีเท่านั้น เร็วมากๆเลยครับ สำหรับด้านข้างและด้านหลังจะเป็นข้อมูลสเปคและการใช้งาน แม้จะแสดงข้อมูลเป็นภาษาจีนทั้งหมดก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปครับ เพราะใช้งานได้ง่ายสุดๆ ทำงานโดยอัตโนมัติ เด็กๆก็ใช้งานได้ เราไปแกะกล่องและไปดูข้างในกันเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ เมื่อแกะกล่องออกมาจะพบเอกสารแนะนำการใช้งาน แบตเตอรี่ AA 4 ก้อนจาก Xiaomi เอง ตัวเครื่องสำหรับปล่อยโฟม และขวดน้ำยาล้างมือ ที่มีค่า pH เป็นกลางใช้ได้ทุกเพศทุกวัย ตามสเปคระบุว่าสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ถึง 99.99% เลยครับ โดยขวดนี้มีความจุ 320 มิลลิลิตร สามารถใช้งานได้ถึง 400 ครั้ง ตัวขวดเป็นแบบใสทำให้มองเห็นปริมาณของสบู่ได้ง่ายๆครับ บนขวดยังพิมพ์ข้อมูลวันที่ผลิตและวันหมดอายุมาให้ทราบด้วย ข้อดีก็คือถ้าสบู่หมด เพื่อนๆสามารถเลือกที่จะซื้อขวดใหม่มาใช้ หรือใช้สบู่โฟมแบบเติมเองก็ได้ครับ ด้วยการค่อยๆงัดฝาขึ้นมาแล้วเติมด้วยโฟมล้างมือ เช่นโฟมล้างมือของคิเลอิถุง 200 มิลลิลิตร ถุงละประมาณ 25 บาทเท่านั้นครับ โดยมีถึง 6 กลิ่นให้เลือกใช้ ทั้งกลิ่น original กลิ่นพีช กลิ่นเบอร์รี่ กลิ่นองุ่น กลิ่นส้ม และกลิ่นลาเวนเดอร์ แบบถุงเติมมีจำหน่ายตามร้านค้าสะดวกซื้อทั่วไป หรือสั่งออนไลน์ก็มีทั้งใน Shopee และ Lazada เลยครับ ผมแปะลิงก์ร้านในการสั่งซื้อคิเลอิไว้ในคำอธิบายใต้คลิป และในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้เลือกซื้อกันได้ง่ายๆครับ เราไปดูที่ตัวเครื่องกันต่อเลยครับ ตัวเครื่องผลิตจากพลาสติกคุณภาพดี สีขาว ผิวด้าน ดูพรีเมียม ไม่ป๊องแป้งเลยครับ การออกแบบได้มาตรฐาน IPX4 นั่นคือกันน้ำกระเด็นได้ ป้องกันละอองน้ำได้จากทุกทิศทาง เหมาะกับการใช้งานในการปล่อยโฟมล้างมือ แต่ไม่ถึงกับระดับแช่น้ำ ไม่ควรเอาไปล้างน้ำนะครับ สำหรับด้านบนมีสวิตช์ปิดเปิดแบบสัมผัส พร้อมพิมพ์โลโก้ของมี่ชัดเจน ด้านหน้าจะมีช่องสำหรับปล่อยโฟม โดยการทำงานในการปล่อยโฟมจะทำผ่านเซ็นเซอร์อินฟราเรด ปล่อยออกมาเป็นแบบโฟมพร้อมใช้ ตัวเซ็นเซอร์ออกแบบมาให้ทำงานได้อย่างรวดเร็วเลยครับ ใช้เวลาตรวจจับและปล่อยโฟมเพียง 0.25 วินาทีเท่านั้น ซึ่งการปล่อยออกมาเป็นแบบโฟมแทนที่จะเป็นแบบสบู่เหลว ทำให้ปล่อยโฟมออกมาได้เหมาะสมต่อการใช้งานได้พอดี ที่สำคัญช่วยประหยัดปริมาณสบู่ในอัตราสูงถึง 1:12 เมื่อเทียบกับการปล่อยเป็นสบู่เหลวครับ เรียกว่าประหยัดกว่าอย่างชัดเจน หัวปล่อยยังออกแบบมาเพื่อป้องกันการหยดของสบู่ ที่ทำให้สิ้นเปลืองและต้องมาทำความสะอาดเพิ่มเติมในภายหลังด้วยครับ สำหรับการใช้งานก็ทำได้ง่ายมากๆครับ ก่อนอื่นให้หงายด้านล่างขึ้นมา เราจะใส่แบตเตอรี่แบบ AA ที่แถมมาในกล่องกันก่อนครับ ด้านล่างจะมีฝาปิดแบบหมุน พร้อมลูกศรชี้ตำแหน่งในการเปิดและตำแหน่งล็อกฝา วิธีเปิดฝาให้จับก้านพลาสติก แล้วบิดไปทางซ้ายทวนเข็มนาฬิกา ในการเปิดฝาครั้งแรกจะต้องออกแรงนิดนึงนะครับ ฝาปิดจะค่อนข้างแน่น เมื่อเปิดครั้งแรกเรียบร้อยแล้ว ครั้งต่อไปจะเปิดได้ง่ายๆเลยครับ เมื่อเปิดออกมาแล้วให้ใส่แบตเตอรี่ทั้ง 4 ก้อนเข้าไป โดยด้านล่างของตัวเครื่องจะพิมพ์บอกแต่ละช่องเอาไว้ชัดเจนเลยครับ ว่าช่องไหนให้หันขั้วบวกหรือขั้วลบขึ้น ค่อยๆใส่เข้าไปทีละก้อนจนครบทั้ง 4 ก้อนตามช่องที่เตรียมไว้ให้เลยครับ โดยเพื่อนๆสามารถใช้แบตเตอรี่ AA แบบชาร์จได้ด้วยครับ การใช้แบตเตอรี่แบบนี้มีข้อดีคือปลอดภัยเรื่องไฟฟ้า เพราะในการใช้งานเราก็มักจะวางเครื่องปล่อยโฟมในห้องน้ำใกล้แหล่งน้ำครับ ถ้าเสียบปลั๊กก็อันตราย แถมยังมีสายห้อยเกะกะ และการใส่แบตเตอรี่แบบนี้ก็ดีกว่ารุ่นที่แบบเสียบสายชาร์จ ซึ่งมีแบตเตอรี่ข้างใน ชาร์จได้ก็จริง แต่ถ้าแบตเตอรี่หมดอายุ ก็จะเปลี่ยนได้ยากหรือเปลี่ยนไม่ได้เลยนั่นเองครับ เมื่อใส่แบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วก็หมุนปิดฝาได้เลยครับ จากนั้นในส่วนของสบู่เหลว ให้เพื่อนๆเปิดฝาออกมา ในการเปิดใช้งานครั้งแรกจะมีจุกยางสีขาวปิดอยู่ ให้ค่อยๆดึงจุกยางออกมาก่อนครับ เมื่อดึงออกมาแล้วให้เอาตัวเครื่องมาหมุนประกอบเข้าด้วยกันได้เลย เท่านี้ก็พร้อมใช้ครับ เมื่อประกอบเสร็จเรียบร้อย การเปิดใช้งานก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มด้านบนเพื่อเปิดเครื่อง โดยไฟ LED สีขาวจะแสดงขึ้นบอกสถานะการทำงานการเปิดเครื่องครับ ถ้าต้องการปิดการทำงานของเครื่องให้แตะบนปุ่มไฟ LED สีส้มจะแสดงขึ้นมา รอสักครู่ไฟจะดับไป ก็จะเป็นการปิดการทำงานแล้วครับ เมื่อเปิดเครื่องเอาไว้ จากนี้ไปเครื่องจะทำงานโดยอัตโนมัติแล้วครับ แค่เอามือไปวางตรงด้านล่างตำแหน่งของหัวปั๊ม เซ็นเซอร์อินฟราเรดจะตรวจจับและปล่อยโฟมออกมาโดยอัตโนมัติ โดยระยะการตรวจจับของเซ็นเซอร์จะอยู่ที่ 60-90 มิลลิเมตร เสียงการทำงานภายในของมอเตอร์ก็ไม่ได้ดังอะไรมากเลยครับ อีกหนึ่งจุดเด่นคือในการล้างมือเพื่อนๆไม่ต้องมือเปียกก่อนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเอามือล้างน้ำก่อน เอามือแห้งๆมารองโฟมแล้วล้างมือถูมือเพื่อทำความสะอาดได้เลยครับ ในการใช้งานจริงๆ ให้รองแค่ครั้งเดียวแล้วล้างมือได้เลยนะครับ ในคลิปผมแสดงให้เห็นตัวอย่างการทำงานของเครื่องเท่านั้นครับ ซึ่งเนื้อโฟมที่ได้ละเอียดนุ่มมือมากๆเลยครับ ตัวสบู่ก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆละมุนละไมดมแล้วสดชื่น ชวนให้ล้างมือบ่อยๆครับ จากนี้ไปการล้างมือเพื่อความสะอาด ฆ่าเชื้อโรค ฆ่าไวรัส แบคทีเรียต่างๆ ก็ทำได้ง่ายๆ ไม่ต้องสัมผัส ไม่ต้องกด ไม่ต้องแตะถูกตัวเครื่อง เพราะสามารถปล่อยโฟมโดยอัตโนมัติได้ทุกเวลาที่ต้องการ สะดวก ปลอดภัย น่าใช้ และคุ้มค่าสุดๆเลยครับ เพราะถ้าติดเชื้อโควิด-19 ขึ้นมา ไม่คุ้มเลยนะครับ เครื่องปล่อยโฟมล้างมืออัตโนมัติ Xiaomi Mijia Automatic Soap Dispenser รุ่นนี้ ใช้งานง่าย เหมาะที่จะมีคู่บ้าน ในห้องน้ำ ห้องครัว ที่ทำงาน โรงเรียน โรงพยาบาล โรงแรม ร้านอาหาร และสถานที่ให้บริการต่างๆ เป็นอย่างยิ่งเลยครับ แนะนำว่าต้องมีเลยครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป และในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปนี้นะครับ ผมไม่ได้เป็นคนขายไม่ได้รู้จักกับทางร้านนะครับ ซื้อเองใช้เอง รีวิวเองครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ